Gadget Zab สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวกระสอบทรายนะครับ สั่งไปสองวันมาแล้ว ส่งไวมากนะ เดี๋ยวผมจะทำการประกอบนะครับ ดูว่ามันจะดีไหม ตัวนี้จะเป็นตัวถังใส่น้ำด้วย จากแต่ก่อนเนี่ยผมจะใช้อีกตัวหนึ่งตัวนี้มันจะไม่มีถังใส่น้ำก็ใช้ได้พักหนึ่งนะ ตัวจุ๊บข้างล่างเนี่ยมันจะแบนๆมันมันจุ๊บสุญญากาศเนี่ยนะ ฝังรอบ พอมันจุ๊บฝุ่นสุญญากาศเนี่ยมันก็เลย ถ้าวันไหนกระเบื้อง มันมีฝุ่นหรืออะไรพวกนี้ขยับบ่อยๆมันก็จะทำให้จุ๊บมันไม่ค่อยเกาะพื้นนะครับ ที่ผมต้องมาเปลี่ยนเป็นตัวแบบลักษณะนี้นะที่ติดพื้นเนี่ย เพราะว่าบางทีเรามีลูกมีหลานเยอะขึ้นแล้วมัน เอ่อ มันไม่สะดวกต่อการติดตั้งนะ อย่างเช่น ขอตัวนี้ก็เป็นขอที่ยึดกับข้างบนนะครับ เป็นขอสำหรับแขวนกระสอบทราย แต่ที่เนี้ยเวลาที่เราใช้มันมากๆ โดยเฉพาะการเตะ มันจะสะเทือนทั้งหลังคาเลยทำให้หลังคามันจะรั่วนะ เห็นแถบข้างบนไหม หลังคามันจะรั่ว ก็ต้องไปยาแนวยาการรั่วกันใหม่นะครับ เดี๋ยวประกอบเลยดู ประกอบดูเลยดีกว่าเนาะ กะเอาตรงนี้ก่อนแล้วกัน ใส่ไปก่อน ตอนนี้จะย้ายก็คงจะยากแล้วนะครับ เสียบเข้าไป ในรู อ่าโอเค ให้ตัวนิดหน่อย ตัว เบาะนะลองดูนะ ใช้นิ้วโป้งกดเข้าไป ประมาณหนึ่ง นิ่มอยู่นะ อู้ เด้งอยู่โอเค เดี๋ยวลองดูเวลาเตะว่ามันจะ เป็นยังไงบ้าง ตัวงานดูใกล้ๆกันก่อนสิ ก็เย็บอะไรประมาณนี้นะ งานเย็บก็ไม่อาจจะ ไม่ค่อย เรียบนิดนึงตะโคงตะเข็บต่างๆดูใกล้ๆ โอเค มัดต่างๆ ขันเสร็จหมดแล้ว ขายางที่มันดูดกับพื้นโอเค พอมัน อยู่กับพื้นแล้วเนี่ย ผลัก ก็ไม่ล้มแล้ว เออ ลองเตะ ใช้ได้นะ ไม่ดิ้นเท่าไหร่นะเนี่ย ก็โอเคนะครับเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้แข็งแรง ครับผมในสถานการณ์อย่างนี้นะฮะช่วงนี้ก็ไวรัสกำลังระบาดก็ถ้าจะหาอุปกรณ์ออกกำลังกายสักตัวหนึ่งที่ใช้พื้นที่น้อย หนึ่งจุดห้า คูณ หนึ่งจุดห้า หรือประมาณ หนึ่งจุดห้า คูณ สอง เมตร ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีนะครับ ก็ ลองดูแล้วก็ ชอบครับอุปกรณ์ก็ ถือว่าดี เวลาเราซ้อมเราก็อย่าลืมนะเรื่องนวมเราต้องซื้อไว้ด้วยนวมเนี่ยแล้วก็รัดข้อมือให้มันแน่นๆหน่อยไม่งั้นบางที ซ้น ซ้นได้นะ แล้วก็เวลาต่อยแฉลบ อย่างเงี้ย มันก็จะทำให้หนังตรงเนี้ย เปิดได้นะ หนังแถวๆตรงตุ่มเนี้ยมันจะเปิด ก็คือมันไหม้อะไรนะ พอไหม้มันก็ พองก็แกะหนังออกแล้วเราก็ต่อยไม่ได้ละ มันก็ทำให้เสียเวลานะครับ ผมลืมพูดเรื่องนวมพอดีผม สั่งมาทั้ง กระสอบทรายและนวมเลยนะ ปกตินวมที่ใช้กับพวกกระสอบทรายเนี่ยจริงๆมันจะต้องมีเหล็ก คาดแต่ไม่ใช่ลักษณะนี้นะนี่เป็นแบบ อะไร แบบ ฟองน้อยๆนะ ปกติมันจะต้องเป็นเหล็กคาดตรงนี้ เวลาเราจับมันจะ มันจะไม่ซ้นนะมือข้อไม้ข้อมือจะไม่ซ้นแต่นี่เป็นแบบนี้ก็ลองซะหน่อย เอามาแล้ว ใส่ไว้ตรงนี้ก็รัดให้มันข้อมือก็ให้มันแน่นๆหน่อยเพราะว่า ข้อมือมันจะได้ไม่ พลิก พลิกทีเดียวเข็ดเลยจบเลย บาดเจ็บเลยเรียบร้อย ไม่ได้ชกต่อ <laughs> เนี่ยเป็นลักษณะนี้ ใช้ได้ ไปแล้ว ก็ได้อยู่ ก็ไม่คืนนะ หลังจากที่ทดสอบไปประมาณสัก สองสาม นาทีนะฮะ เห็นเหงื่อผมไหมแตกซิกเลย ก็ ตัวนี้นะครับใช้พื้นที่ไม่เยอะนะนิดเดียวเองเนี่ย ประมาณสัก สองคูณสองเมตรก็ ใช้ออกกำลังกายได้แล้วนะ ก็ เวลาที่เราเปลี่ยนกีฬาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย กล้ามเนื้อมันจะงง เราเล่นกีฬาสังเกตดูดีๆนะเวลาคนเล่นกีฬาประเภทหนึ่งแข็งแรงนะเขาแข็งแรงมากเลย เล่นกีฬาประเภทหนึ่ง ปกติเลยแข็งแรงมากไม่เหนื่อยแต่พอเปลี่ยนเป็นกีฬาอีกประเภทหนึ่ง เล่นไปไม่นานเขาก็เหนื่อยแล้วคล้ายๆกับ เขาเรียกว่ากล้ามเนื้อมันงงอ่ะ ผมเคย ได้รับข้อมูลอย่างนี้นะเคยเจอข้อมูล เอาสรุปง่ายๆว่ากล้ามเนื้อมันงงแต่ว่าศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยมัน คืออะไรนะไม่แน่ใจ <laughs> ผมก็ต้องขออภัยด้วยก็ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้ที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ Gadget Zab ขอบคุณครับสวัสดีครับ